ที่เคาะ
อันนี้คือแบบมันบ่พรีเมียมมันบ่มันแบบ 3กีบ2 กีบเงี้ยปอกแป๊ก
บอ ปอกแป๊ก เขาเรียกว่าไซส์ปอกแป๊กค่ะ
ใส่ปอกแป๊กขายโลเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยหนึ่ง
โลละ 100
โลละ100คัดซุกเอาเลยเอา
แต่ว่าเดี๋ยวขีดให้ดูก่อน
เดี๋ยวลองดูก่อนลุ้นกันเดี๋ยว
ค่ะ
ลุ้นก่อน
ช่างก่อนนะช่างก่อน
อันนี้หนึ่งจุด
ยังไม่ได้เอาบวก
เอ้า
โลละ100เด้อพี่น้อง พิกัดอยู่ขุนหาญบ้านไหนครับ
ซ้ำขี้เหล็ก
บ้านซ้ำขี้เหล็กค่ะ
ซ้ำขี้เหล็ก ซ้ำขี้เหล็กเด้อ
ค่ะ
อันนี้มัน1.6นะคะ
อันนี้คือ เพิ่นมันตกใส่นะครับตกใส่ตก
ค่ะ
มาตรฐานนะครับ
จ้ะ
แต่ว่ากะ
ใส่ปอกแป๊ก
เดี๋ยวหนูดูก่อนว่ามัน
แซ่บคือเก่านะครับแต่ว่าทรง
จ้ะ
อาจจะบ่สวยนะครับ
จ้ะ รุ่นแบบใส่แบบบ่เกิน2 โลค่ะ
เปลือก
โอ้ยคือเปลือกบางแท้
บาง
แต่ว่ามันแข็งอยู่ค่ะยัง
แข็งอยู่สุกไหม
แข็งอยู่
ไม่สุก ยังไม่สุกเลยค่ะ
ค่ะต้องป้ายยาแล้วก็ไว้
อ่ะเบิ่งกันนะอันนี้หน่วยหนึ่งแกะมาได้ซ้ำนี่บ่
ค่ะ
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในบ่
มันก็
แม่นค่ะ
เบิ่ง
บอตัวนี้มันออก
มันสุกพอดี
พอดีกินค่ะ
หรือว่า
ทานค่ะไม่ถือว่ากรอบนอกนุ่มในมันพอดีทาน
ตัวนี้
อันนี้จักบาทครับลูกซ้ำนี่
อันนี้เมื่อกี้
160 165
160บอก
160 บาทเอาคือถือแต่หน่วยบักทุเรียนหน่วยละ100
บอเอาขึ้นก่อน เอามา
คือได้ล่ะบักทุเรียนหน่วยละ100
เดี๋ยวเอาไหม
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราคิดกันก่อน
100
เออ
140
เพิ่นเอามาขายอยู่วัดเลยครับงานวัดศรีสะเกษมีบักทุเรียนขายนะครับโลละ 100 145 บาท
145
ค่ะลูกเดียว
ถ้าแกะมาแล้วมันจะได้ซ้ำนี้บ่เนี่ย
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งภูสองภูแล้วก็สามแล้วก็สี่อันเล็ก
สามภูสี่ภู
อันน้อยๆประมาณนี้เนาะไอ้ผู้ใหญ่กับประมาณ
ๆค่ะหน่อยแบบ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นี่ผู้นี่ผู้นี่
ค่ะ
น่าจะประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ผู้สองผู้สองผู้นี่
อาจจะได้เยอะกว่า
เอา
แล้วก็จะเปลือกบางมาก
140 อันนี้เท่าไหร่ก่อนเนี่ย
150
150เอาผมสิชิมเด้อก็ชิมผ่านผมสิซื้อ
ค่ะ
มาครับพี่น้องมาชิมก่อนนะครับ ก่อนซื้อเขาต้องชิมก่อนเด้อพี่น้องเทคนิคเลยแบบ ชิมก่อนถ้าผ่านก็คือซื้อได้ทุกหน่วยเลยนะครับ
ยกแข็ง
ยกเข่งไปเลยค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
โอ้100นี่สบายเลยเด้อ
หนึบหนับ
อร่อย บ่เหม็นนะครับหอมหวานมันอ่ะ นี่คือเนื้อเลยครับอันนี้คือมันจะสุกแน่แต่ว่ารสชาติมันได้ครับ
เปลือกบางมาก
เปลือกบาง
เปลือกบางจริงนะคะ
เอาดิพาเลย
เอา
เอาแบบแข็งๆเลยล่ะ
เอาแบบแข็งๆเลยป่ะคะ
เพราะว่า
ถ้าไว้อีกคืนหนึ่งน่าสิได้อยู่ได้บ่
แม่ค้าเริ่มย่านแล้วแบบ
ย่านแล้ว
ย่านแล้ว
ย่านอยู่ย่านอยู่ย่านคอมเพลน
แต่มันเดี๋ยว
คอมเพลน
มันยังแข็ง
มันแข็งบ่
ยังแข็ง
อีกลูกหนึ่งที่
แข็ง
แม่ค้าว่ามันแข็งกว่านี้บ่เคยมีคนกินแซ่บนะครับเอาแบบนุ่มกว่านี้อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ทุเรียนกิโลละ100นะครับเนื้อจะเป็นยังไงแล้วก็ทีนี้ผมจะสั่งให้เบิ่งเลยว่า หน่วยหนึงนะครับประมาณจักกิโลราคาจักบาทแล้วก็ถ้าแกะเนื้อออกมาแล้วมันจะได้หลายปานใดนะครับ ต้องไปบ้านไหนก่อนเนี่ย
ซ้ำขี้เหล็กค่ะ
ซ้ำขี้เหล็ก
แต่ว่าปัจจุบันก็มาขายแต่อยู่วัดนี่แหละค่ะ
มาขายอยู่วัดทุกมื้อเลยบ่
ค่ะ
ยายมาขาย
อ๋ อยายมาขายทุกมื้อบ่
มาขายตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ถ้าผู้ใดมาบ้านอีหยังก็บ้านสำโรงเกียรตินะครับ อยู่ในวัดนะครับ พี่น้องสามารถเข้ามาวัดหลวงพ่อตาตนนะครับ พี่น้องเขามาแล้วคุณแม่เราจะเอามาว่างขายอยู่ตรงโดมนะครับเนาะ
จ้า
ตรงโดม
มีผักถูกๆแล้วก็มีกล้วยถูก
มีผักถูก มีกล้วยถูกแล้วก็มีบักทุเรียนถูกนำนะครับหน่วยกิโลละ100แล้วก็ได้แล้วบ่ครับแม่ค้า
ผักนี่ก็
เพิ่นปรึกษากันแล้ว
มีแต่แข็งๆเลยค่ะ
รับให้เลยค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวผมจะซื้อไปก่อนแล้วที่นี่มื้ออื่นผมจะพาพี่น้องเบิ่งเด้อ
เอาตัวนี้แหละค่ะ สวยสุด
เอาตัวนี้สวยสุดเนาะแม่ค้าแต่ว่าเขาจะซื้อออนไลน์นี่ซื้อได้บ่นี่เขาไปเพจไหน
ได้ค่ะ
เพจอะไรครับ
เพจสวนบุญทรัพย์นะคะ
สวนบุญทรัพย์
ค่ะ
เป็นเพจเนาะ
ค่ะ
สวนบุญทรัพย์ด้วยพี่น้องเขาไปจะเอกับน้องเราได้เลยนะครับรับออเดอร์ฮอดเดือนไหน
รับถึงเดือนสิงหาค่ะ
สิงหาเดือนนี้มิถุนากรกฎาสิงหาอีก 3 เดือนด้วยพี่น้องเขาไปจะเอเราได้เลย อยู่สวนบุญทรัพย์นะครับสวนบุญทรัพย์ทุเรียนภูเขาไฟนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับนี่คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษครับ